ครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ นี่ผมอยู่ที่ อำเภอบางกล่ำจังหวัดสงขลาละ วันนี้วิ่งมาจาก จอดรถจอดมอเตอร์ไซค์แล้ววิ่งมานะ น่าจะประมาณ6โลกว่านะเกือบๆน่าจะ6โลกว่านะเกือบ7โล ปัญหาคือต้องวิ่งกลับอีก <laughs> กลับไปที่รถอีกไหม ก็ได้ครับประมาณ10กว่าโลนานๆวิ่งทีครับผมไม่ค่อยวิ่งไกลหรอกแต่ว่าก็วิ่งวันหนึ่ง6-7โลพอ แต่วันนี้เวลามันพอมีก็เลยลองวิ่งไกลดูนานๆวิ่งทีก็ดีครับขยายปอดหน่อย ฝึกความทนทานหน่อยอากาศดีครับ เดี๋ยวผมให้ดูน้ำ ใสเขียวอยู่นะ นี่ถ้าไม่มี แต่สมัยเด็กๆน่าจะกระโดดเล่นนะ ถ้าผมไม่กลัวตออะไรผมนัก กระโดดเล่นน้ำมันสนุกดีเหมือนกันนะ แล้วคอมันใหญ่เลยคนก็เล่นน้ำขนาดนี้ต้องแข็งแรงต้องว่ายน้ำเก่งเลยนะ ไม่เก่งไปไม่ถึงตลิ่งเลย <laughs> เรียกเหมือนกันนะ อากาศดีครับวันนี้มาอยู่ที่ นอกเมืองก็รู้สึกว่าปลอดโปร่งดีนะ บางที ออกกำลังกายคนเดียวก็มันก็สงบดีเหมือนกันนะ ผมชอบกีฬาวิ่งอย่างหนึ่งคือว่ามันไม่ต้องรอใครนะ มันไม่ต้องใช้ทีมงานเยอะนะ ก็เลยทำให้รู้สึกว่า ไม่ต้องใช้ปัจจัยร่วมหลาย ๆ อย่าง คือถ้าเราจะเล่นฟุตบอลเราก็ต้องมีทีมใช่ไหม ตะกร้ออะไรเงี้ยมันก็ต้องมีทีมนะ แต่ว่ากีฬาวิ่งนี่มันไม่ต้องมีทีมนะไปคนเดียวได้ แล้วก็ เป็นคนที่ชอบวิ่งคนเดียวด้วยครับเพราะรู้สึกว่า วิ่งคนเดียวแล้วมันสงบนะ มันแบบว่าเราได้คิดอะไรไปนะ ที่วิ่ง <laughs> บางทีวิ่งหลายๆคนแล้วมันทำให้เราแบบ ไม่ได้มันก็สนุกไปอีกแบบนึงครับ แต่ว่าบางทีบรรยากาศบางทีเราก็ การวิ่งคนเดียวมันก็นิ่งๆไปนะได้คิดอะไรไปเรื่อย ครับ เดี๋ยวมีเนี่ยข้างหลังก็มีผู้หลักผู้ใหญ่ก็เดินอย่าง ผมก็ผู้ใหญ่แล้วแต่ว่าเขาก็ผู้ใหญ่กว่าผมนะ ครับได้แล้วนะได้เหงื่อแล้วเนี่ยแต่ว่าปลายทางผมเหลืออีก6 กิโลเดี๋ยวต้องไปต่ออีกคงจะต้องวิ่งไปแหละจอกๆไปนะ ถ้าเดินไปเดี๋ยวกลับมันค่ำเกิน วันนี้ก็ ใกล้จะ6 โมงแล้ว5 โมงครึ่งแล้ว <coughs> มันแปลกนะครับ แต่ว่าคือว่า พอเราได้มาออกกำลังกายแล้วมันรู้สึกว่า มันคลายมันผ่อนคลายไปหลาย ๆ เรื่องนะเรื่องอารมณ์เรื่องความตึงเครียดของเราจากการทำงานหรือว่า มันมีความเครียดนะคนเรานะผมว่านะผมว่าทุกคนมีนะความเครียดความรู้สึกว่า อะไรสักอย่างอะนะมันบางทีมันพอเรา ได้มาออกกำลังกายบางทีมันก็ปลดปล่อยไปนะมันก็รู้สึกว่า มันมีความสุขไปนะมันจะ มีสารที่ทำให้เราเสพความสุขจากการออกกำลังกายนะ ครับก็ชวนเพื่อนๆนะมาออกกำลังกายก็ได้นะ ผมก็อยู่เส้นนี้ก็ไม่ค่อยมีรถนะ ถ้าวิ่งผมก็จะชอบวิ่งประมาณเนี้ยนะ ถ้าบางทีรถเยอะๆผมก็รู้สึกว่า ไม่ค่อยอยากจะวิ่งดูแล้วมันลายตา เราต้องคอยวิ่งหลบหลีกรถนะ โอเคนะครับ สวัสดีครับ